ดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของยายนงเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนายายนง วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนา เลขบนออก หนึ่งห้าสองเลขล่างเก้าหนึ่งเนาะพี่น้อง ของยายนงบ่เข่าพี่น้อง เข่าแตะเลขวิ่ง เลขวิ่งเข่าหาพี่น้อง เลขวิ่งของเพิ่นเข่าหา จับคู่บ่เข่ามันบ่มีหนึ่งกับสองเนาะพี่น้อง คันมีหนึ่งกับสองก็สิเข้าบนเข้าล่างหมดละ อืม เลขวิ่งเข้าหา อ่ะบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าหาได้อพี่น้องเด้อ มีงวดนี้ล่ะเลขวิ่งเพิ่นนั่น มาบ่ครบบอกยังไงมาบ่ครบเนาะพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นหาก็มาอยู่เก้าก็มาอยู่ มันขาดหนึ่งกับมันขาดอัน หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหยังล่ะ ขาดหนึ่งกับสอง ขาดหนึ่งกับสองเนาะพี่น้อง คันมีหนึ่งกับสองก็สิมาบนมาล่างอยู่ ก็คือบ่เข้าแล้วพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าอยู่ เดี๋ยวได้พี่น้อง อยู่ทางไหน วันที่สิบเจ็ด ลาว ยายนง วิ่ง บน ล่าง ห้า ห้ากับสาม มาเบิ่งเลขวินมานี่ เลขวินของเพิ่นสิมี สอง สาม สี่ นี่ มือหนึ่งบัดอัน เจ็ดส้นเนาะบัดเจ็ดสองตัวงวดนี้บัดสามสองตัว สาม สี่ ห้านี่ สามกับสี่บัดส้นกัน เลขวินเพิ่น ส่วนเลขจับคู่ สองสาม สองสี่ สามสี่ แล้วก็สี่สี่ เอาลืมเขียน หาสามก้อนก็บ่เป็นหยังอันเดียวกันคือเอา สามห้า บ่ผิดพี่น้องสามห้าบ่เป็นหาสาม แล้วก็หาแล้วก็สี่ห้า มันคือเขียนเป็นตกกันมา ตกกันแต่ว่ามันเน้นให้ จังไดวะ ห้าหก สองเก้า สองหก มันคือมาเน้น แต่ว่าเขียนว่าเป็นตัวกันแต่ว่าบัดมาเน้นให้ เป็นตัวเน้นพร้อม เอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเน้นหาสาม สามห้า บนล่างไปกลับนะพี่น้องเน้นสาม เน้นสามห้า แล้วก็ห้าหก แล้วก็สองหก เป็นตัวกันแต่ว่ามาเน้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวอ่านแล้วกันสิให้เบิ่ง วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลานี่ลาวยายนงบนล่างวิ่งหากับสามนี่ ส่วนเลขวิ่นนี่สองสามสี่แล้วก็สามสี่หาเลขวิ่นนี่ ส่วนจับคู่นี่ก็ สองสามสองสี่สามสี่แล้วก็สี่สี่ สามห้าสี่ห้า ตกกัน ห้าหก สองเก้าสองหก แล้วก็บัตรมาเน้นมาเน้นตัวกันบัดนี้ นี่ ตกกันเห็นว่ามาเน้นตัวกัน อันนี้เป็นตัวเน้นอยู่ในสามหานี่แต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนบอกว่าตกกันนะท่านมันมาเน้น ห้าหกกับสองหกไว้พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ เขียนให้เบิ่งนี่เห็นบ่ เพิ่นเน้นสามหาแม่นบ่ บัดนี้เพิ่นเขียนบอกว่าตกกันบัดมาเน้นห้าหกแล้วก็สองหกแหม เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ธรรมะกัจจัตตะขัดกะพาน อ่ะขอบบุญขอบคุณยายน้องหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮา มันหมานเฮงๆปังๆกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ เอาสวัสดีครับผม